ผมขอยืนนะครับว่าหมอโอภาสได้โกหกคนไทยแล้วไม่รู้จริงคุณผิดพลาดแล้วคุณทำให้ความรู้สึกของประเทศชาติเรื่องการคุมโรคอันเนี้ยได้เลวร้ายมากแต่คุณมีจิตใจที่จะออกมาโกหกคนไทยผมขอยืน
เทศก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราใช้ สามัญสำนึกนิดนึง อเมริกาเขายังฉีดคนของเขายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ แล้วเขาจะไปแจกฉีดให้คนอื่นได้อย่างไร ฟรีด้วยอีกต่างหากนะครับ คือถ้าเสียสตางค์นี่ผมก็ยังว่าเออพอมีเหตุผลนะครับ แต่คนอเมริกายังฉีดไม่ครบเลย แล้วคนชาติอื่นไปฉีดฟรีนี่ผมว่าคงคงฟังดูไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ และทางกระทรวงต่างประเทศก็ให้ข้อมูลมาว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับผม
คุณหมอครับคุณหมอเป็นคนที่มั่วที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลย ถ้าคุณหมอกล้าพอนะที่จะยืนยันสิ่งที่พูดนะมาดีเบตกับผมใน Facebook เลยครับก็ผมได้จับกับมือเห็นกับตาฟังกับหูอ่ะฉีดตรงแขนนี้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยคลิปที่ผมบอกว่า ผมแปลกใจไม่น่าเชื่อ ว่าอเมริกาเนี่ยเขาฉีดวัคซีน นะครับโควิด ให้ใครที่จะมาเหยียบประเทศไทยเขาจะไปเหยียบประเทศเขาก็ได้เนี่ยฟรี นะครับมันจะกลายเป็นกระแสขนาดนี้ เป็นกระแสซะจนเมื่อวานนะครับที่ผมต้องทำวิดีโอนี้เพราะอะไรเพราะเมื่อวานเนี่ย มีหมอโอภาสอะไรเนี่ยนะ หมอโอภาสใช่ไหม อ่าอะไรอธิบดีกรม คุมโรคอะไรเนี่ยนะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย นะ ได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่า มั่ว ไอ้ทอมมันมั่ว เป็นไปไม่ได้ที่อเมริกาเขาจะฉีดวัคซีน ให้ใครก็ได้เมื่อมาเหยียบประเทศเขาแล้ว หมอโอภาสครับ คุณผิดพลาดแล้ว นะ คุณทำให้ความรู้สึกของประเทศชาติเรื่องการคุมโรคอันเนี้ยได้เลวร้ายมาก นะแต่คุณมีจิตใจที่จะออกมาโกหกคนไทยผมขอยืนนะครับว่าหมอโอภาสได้โกหกคนไทยแล้วไม่รู้จริง แล้วก็พูดมั่วไปเพื่ออะไรเพื่อจะป้องกันตัวเองเพื่อไม่อยากโดนด่า เขาเรียกว่า cover your ass สิ่งที่ผมทำรายงานไปมันจะโกหกได้ยังไงมันจะไม่จริงได้ไงก็เมื่อผมได้สัมผัสเองเลย โอ้โหแต่ตอนนี้คนในกระทรวงปวดหัวกันมาก เพราะวิดีโอผมมันเป็นกระแสไปทั่วประเทศ คนก็คงต้องมาถามกันว่า จริงเหรอ แล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกัน ที่ตอนนี้ก็มีคนอยากทำวัคซีนทัวร์อยากอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยมาเห็นวิดีโอผมพอดีก็เลยนึกว่าผมทำทัวร์ว่าผมไม่ได้ทำทัวร์นี่ไม่ใช่ธุรกิจผม ผมรวยเกินไปที่จะมานั่งทำทัวร์ แต่มันสอดคล้องกันก็เลยคนโดนคำถามเยอะโจมตีเยอะ ก็เลยต้องออกมาพูดมั่วๆหมอโอภาสนะ บอกว่าไม่จริงแล้วบอกว่ามันจะจริงได้ยังไงให้ใช้การคิดกันหน่อย อเมริกาเขายังฉีดให้คนเขาไม่พอเลยเขาจะมานั่งฉีดให้คนต่างด้าวได้ยังไง คุณหมอครับคุณหมอเป็นคนที่มั่วที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลย ถ้าคุณหมอกล้าพอนะที่จะยืนยันสิ่งที่พูดนะมาดีเบตกับผมใน Facebook เลยครับ จัดเลย ผมไม่ชอบ ที่ข้าราชการไทยเนี่ยป้องกันตำแหน่งตัวเองในการที่พูดโกหก นะ อเมริกาไว้ชัดเจนนะครับ ผมได้มาฉีดที่นี่ไม่ใช่เพราะผมกะจะมาฉีดนะแต่ผมมาอเมริกาพอดี เพราะผมต้องมาทำธุรกิจที่นี่เอาให้ชัดเจนนะผมไม่ได้หนีเมืองไทยมาเพื่อจะบินมาฉีดที่อเมริกานะ ผมมาพอดีผมก็อยากได้ข้อมูล เพราะคนไทยที่ดูผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วผมเป็นคนที่ขี้เสือกผมอยากรู้นู่นรู้นี่ไปหมด ผมก็เพียงติดต่อเพื่อนผมมานะครับที่นี่บอกว่าเออ ถ้าพี่จะบินมาเนี่ย พี่ฉีดได้ไหม คำตอบของเขาก็คือว่า ลงทะเบียนครับพี่ทอมเดี๋ยวผมลงให้ พี่ก็ถามต่อว่าแล้วภรรยาพี่เนี่ย ปุ้ยเนี่ยมาฉีดด้วยได้ไหมแต่ปุ้ยเนี่ยไม่เป็น green card นะพี่เป็น green card นะหรือไม่เป็น American citizen ปุ้ยเป็น the tourist visa ก็ไม่มีปัญหาครับพี่ในรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐเนวาดาใครฉีดก็ได้ พี่ก็ไม่เชื่อ ก็เลยให้เขาลงทะเบียนให้ บอกเขาวันพฤหัสวันศุกร์มีอีเมลกลับมาได้ คิว อาร์ code บอกว่าทั้งสองคนทอมเครือโสพล กับภริศพรเครือโสพล มีสิทธิ์มาฉีดยาวัคซีน ไฟเซอร์ที่อเมริกา วันจันทร์นี้เขาให้สถานที่มา แต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจไม่อยากให้ปุ้ยมาแล้วก็ เสียเวลาเปล่าเพราะปุ้ยเขาอยากมาฉีด ก็เลยบอกปุ้ยปุ้ยรอก่อน ขอพี่ไปเป็นหนูทดลองก่อนว่ามันจริงไหม แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นจริงเดี๋ยวปุ้ยบินตามมา วันจันทร์ผมก็ลงที่สนามบินตอน สิบเอ็ดโมง นะครับ ไม่ไม่ใช่ลงสองโมงแล้วมาฉีดสามโมงนะคุณหมอโอภาสนะยังไงจะดูวิดีโอผมทั้งทีช่วยกรุณาดูให้มันตรงหน่อยได้ไหม นะผมลง สิบเอ็ดโมง นัดไปตอนบ่ายโมง พอมาถึงที่สถานที่ฉีดปุ๊บก็นิสัยสอดของผมนะ ผมก็เดินเข้าไป ก็ยื่นแต่พาสปอร์ตไทยให้เขาเพราะจริงแล้วทำให้ภรรยานะอยากรู้ถ้าภรรยามาจะโดนไหม เขาไม่ถามอย่างอื่นเลยนะ เขาก็ขอดู คิว อาร์ code ก็ให้เขาเขาก็พาสปอร์ตเราไป ทำ copy แล้วบอกไปฉีดเลย อันเนี้ยอดไม่ได้ต้องถามแล้วล่ะ เอ๊ะทำไม you ไม่เช็คเลยว่าฉันเป็นคนอเมริกันหรือเปล่า ทำไม you ไม่เช็คเลยล่ะว่าฉันมีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่เปล่า ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะเช็ค หน้าที่ของ รัฐอเมริกาตอนนี้ หรือแคลิฟอร์เนียคือฉีดให้ทุกคน ที่มาเหยียบ แผ่นดินเขาเพื่อเอ้า เรื่องนี้คนอเมริกันไม่เสียเปรียบเลยเขาบอกคุณเข้าใจผิด เขามองว่าทุกคนที่มายืนเหยียบอเมริกา อันตรายสำหรับคนของเขา งั้นอยู่ดีๆจะให้คนเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือสิ่งที่เขาเรียกคำนี้นะ undocumented workers หรือพวก Robin Hood ไม่ได้ฉีดเนี่ยเพราะไม่ได้เป็นคนอเมริกันหรือไม่มีกรีนคาร์ดเนี่ยก็ทำให้ประเทศเขาอันตรายอันนี้หมอโอภาสนะ อธิบดีกรม ควบคุมโรคเนี่ย เข้าใจไหมก่อนที่จะโง่ซะก่อนแล้วออกมาพูดเสียงทิ้งสิ่งที่ทำให้คุณเสียเครดิตอะ แม่งไม่รู้จริงแล้วออกมาพูด นี่คือปัญหาของประเทศไทย นะ อเมริกาเขามีคนที่ไม่มีเอกสารเนี่ยเยอะมาก เขาก็ได้ฉีดให้ทุกคน พี่ก็เลยถามให้ชัดเจนเลยโอเค my wife is not an American citizen. My wife has a tourist visa. She has a คิว อาร์ code but ไม่ได้ให้เขามารอบนี้เพราะเป็นห่วงเขาฉีดไม่ได้เขาพูดคำเดียว register ใหม่ เราก็มาฉีดเลย ก็ผมได้จับกับมือเห็นกับตาฟังกับหูอ่ะ ฉีดตรงแขนนี้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะ แล้วรัฐบาลไทยจะออกมาป้องกันตัวเองบอกว่ามั่วไม่จริง อเมริกาเขาไม่ฉีดให้ ก็ไม่ผิดไม่ใช่ทุกรัฐฉีดให้คนที่เป็น undocumented แต่สำหรับรัฐใหญ่แคลิฟอร์เนียเนวาดาเขาฉีดให้ หมอโอภาส กล้าจริงไหม เก่งจริงไหม มายืนยันกับผมอ่ะผมท้าคุณนะเพราะคุณอย่าให้ข้อมูลผิดกับคนไทย อย่าไปกลัวว่าเดี๋ยวคนไทยจะหนีไปอเมริกาบอกไม่ใช่ มันเป็นเพียงอีก choice หนึ่ง ที่ถ้าคุณมี โอกาสก็เป็นการตัดสินใจของคุณ หนึ่งคุณต้องมีวีซ่ามาอเมริกา สองคุณต้องมีเวลานะเพราะฉีดแล้วเนี่ยคุณต้องทิ้งประเทศไทยเนี่ยเกือบราวๆเดือนครึ่งนะ หนึ่งต้องมาอยู่นี่สามอาทิตย์สองต้องกลับไปกักตัวสิบสี่วัน แต่การที่มันมี choice ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนี่ยทำไมประเทศไทยกลัวอับอายขายหน้าเหรอไอหมอโอภาสนี่กลัวอับอายขายหน้าเหรอ ว่ากูทำงานไม่ดี ก็เลยต้องออกมา ให้ข้อมูลผิด ว่าไม่จริง เพราะกลัวตัวเองจะโดนด่าผมด่าคุณเลยครับคุณผิด